嗯。 เจ็ดผักนี้สโนว์บูเป้ากับโมริกินนะอันนี้นี่เจ็ักเดไเด็ัอย่างมันกินอราแทงเาซื้นกัน สอดเห็นฮะยางมาโอ้รถบสจเที่ยววนน้ำเย็นเหเย็นนะเย็นจุ๊บๆ เดินทางมาตอนนี้พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสี่สิบสามไปแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะอ่า้็อยู่พักสอบพักพอนขินข้าวนี้อิ่มแล้วคอยเดินทางไปต่อนเดิมาอยู่ใกล้ที่ท่านที่ยวจะไปต่อก็ประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ยทางเถวจะไปต่อก็เรียบตามห้องปูผ้าไปพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็มีผ้าอันนั้นก็มีผ้ามือบางทีก็ได้พันทั้มหมาเนึงเดียวพี่น้องเอ้ย จะไปต่ออีกก่อนได้ยินเพื่อนว่าอายุนาบเขาหูอยู่บนนั้นได้พี่น้องเไยแต่ว่ายังบัวทันได้ไปเบิ้งเถอะมื่อนี้นั่นก็มาพอดที่บ้านไก,กลๆกับม้านนะาบ้านเกียวเดียกพี่น้องเลยมาพานาบ้านนาทางมากับพาน,านให้สวดมาไล่ไล่บอลไล่ที่พี่น้องเลยมือ่อคืนนี้ก็ไปนอนพักอยู่ที่ทางบ้านนาทางภาคเหนพี่น้องเยไปนอนอยู่ทางน้ำพอยอ่ว่าพูนพี่น้องแต่ว่ามวลพอสมควรเดี๋ยว จังหน่อยอ่นกินข้าวซวยไปบี่งพ่น <lawsuit> ัันแล้วเดี๋ยวประตูก็จะพาพี่น้องลองไปที่บ้านแก้วพี่น้องเลยลงไปที่บ้านแก้วไปเข้าทั้พี่น้องเมื่อกี้นั้นเรากัเขามาได้ทั้มหนึงเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวติดจำที่พีต่อไปเดี๋ยวประตูจะพาพี่น้องเข้าไปทางทั้มยุทีบ้านในทางนั้นอีกทางทั้มยุทีบ้านเกลียวในเองพี่น้องเลยประตูก็ไปได้ตอนพี่ขายพี่นี้ก็บอกว่าจะได้เห็นทางไปว่าพี่น้องเลยทั้มหนึงแถวประตูหัวนี่นอนได้ได้เห็นี่นอนได้เห็นี่นอนพี่น้องเลยสองทั้แต่ว่าอีกง อ่าถึงไก่ได้ก็อาจจะบางทีก็อาจจะบ่ได้เห็นพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าโตก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าจะเห็นเลี้ยวไเห็นพี่น้องเขาเฮาก็จะไปเบิ่งว่าประชาชนทางบ้านเกี่ยวเพิ่นเห็นยังอยู่ว่าเป็นเป็นแบบนะพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นก็มาพักพอนกินเขาช่วยทีนะระหว่างทางนี่ก็คือบ้านประชาชนบ้านเกลียวเองพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะได้เห็นอยู่เห็นกินเขาเที่ยงก็ช่วยกันกินเลย แล้วก็มาส่งคืนซะเนาะคนไปป้าไปดงกันเลยเที่ยงคือกันกต่บ่แม่เราตอนแกแบบเขาเอาไปเอาไปป้าเราบ่มาส่งเลยนะกระตุกน้ำกันแต่ป้าใบมันเข้นทางเลยเนาะเพราะว่าบางคนนังบ่เอากับคนนังเอาใช่แล้วดีนะใบคือเดีนี้แท้ บ่มีแล้วคนกิลักไข่แดงไข่แดงนะเออ่วงอันสปีสปีลังนะโอ้ตัวตัวตัวลักทรงการชุกพื้นเลยเนาะแต่อีลักใหญ่ก็บ่ลักหมืนลักแบบลักเล็กเล็ก้อยด้วยๆจุนจุนแรกไปปรประสาส่วนนึเห็ดพักสันนี้ขนมปบเป้ากับบริกินและอันนี้นี่เห็ดป้ากับเ่ยไข่แดง อ้ยฮันมีเน้อขายแล้วฮนี่นันนยังได้เนื้อขาก็สองย่างอะไรเอาวะแม่มาขบเกี้ยวขบเกี้ยวจะถึงนี่อยู่ทางนี้ัดตัวหลูกัเจ้าสีมุ้งไม่ใช่เนาะแม่เน่ะเขาบุค่อยมุ้งาา <c oughs> อาเข้ามาเานาเย็นดีเลยจเห็นกับเจ้าเอาแตไมใไพเฮ็ดสหล่พัดลงไปกน,กนล,ล่างละล่างมาตต่งงานมา วอโอเมอ่้นต้มนมากนี่เกงมากคนน้องบนโตเฮ็ดแล้วพี <c oughs> ่น้องโอ้ <c oughs> ข้ายุแก่งไมเลดมันมันมีพักมีหญ้ามาีหลายอา่านำํำสีแซบเยอะหรอข้างอันนี้ตมขววโบเหมโบสุกอย่งนีอยู่อืมเหี่มโบขับขึ้น ขึ้นมาอยู่ทางเหนือนะคข้างเลยนะข้างตะเข็บเลยนะไปบิ๊กเออนข้าศัตรูเขาเข่าแบบนี้เดยนี่นี่นี่เขาเลยใส่ยันอนนั้นเอาไว้ก่อนอะไรใส่ไม่ใส่เด้อพี่น้องมากินข้าวแท่งเราช่วยน้ำกันวิธีบานเกลียวพี่น้องเลยมากินข้าวแท่งเราช่วยน้ำกัน โอเคพี่น้องเด๋ยนนี้นั้น,ะนก็ขเขากินน้ำอิ่มเป็นทีมหอยแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิง่งน้ำเข้าหูก้อนพี่น้องเอยพาพี่น้องไปเบิง่งน้ำเข้าหูกันก่อนแล้วค่อยเดินทางลงไปบ้านเกี้ยวพี่น้องเองวันนี้ก็เป็นระหว่างทางบ้านทางไปบ้านเกี้ยวพี่น้องจะมีทางไปแบบนี้เลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิง่งพัเปลี่ย ะมีทางไปแบบนี้ได้พี่น้อมมีทําได้พี่หนุ่ยมีทัโป่งตึงนี้ตอนนี้จะมีทําไร้ได้พี่นยทั้ไร้ขนาดเลย โอ้ส่วนผังพี่นองไงส่วนผังคลองอ่ะนะนานานาข้าเจ้าเพียงผัองอะไรวันนี้งามแผนเลยน้ำทางกับวันนี้นี่เองพี่น้องเองม,มีทั้มเรื่องยืนนะพี่มีทั้มน้ำเข้าหูน้ำ น้ำตัวนี้พี่น้องน้ำตัวนี้จะไปเข้าห้องพี่น้องเดียวตัวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งกันว่าเปลี่ยนเพียบนดปพี่น้องเลยจะเดินตาไปพี่น้องเลยตาเข้าไปในนึงกันใกล้จะหอวหนึ่งพี่น้องเลยบรรยากาศเย็นขนาดเลย ไกลพันธาประมาณเท่่เป็นท่เ่จงขาหนึงกรสูอเอมันกงการให้เินาดนฟารบนแต่้เอาแย่งแเขาใลโดยผมะทำเกาเ้นากเพินน้ำเขาหูวัน,ลววนลวเลี้ยวฮวันเลี้ยวเหยอ มีแต่ลา wow. oh, uh ้ว huh> ท um> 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 um ุกส่วนเลยครับว้าวแบบต่างๆแล้วเขาเขาโกหกทำมือเทาทำเขาทำก็ทำแบบนก็ติดกับนานเลยอ๋องานเด็กๆอะไรแบบนี่รู้อะไรลยว้าวหมดเลยครับย้ทนนำสามมือนำสามม อยู oh Get ่นหนองน้ำน้ำประมาณนี้เลยเขาเป็นอะไรนี่ต้องทกับข้าวมดเลยป้วเป็นี้าวเป็ดนนมีมันมันป้วงมันเป็นใส่ลไปสบายในไม้ไม้จอหมาใส่แล้วว่านนไำเวลา

น้ำนี้แอจะประเด้ลึกประเดิดรก์กยังไงอ่ะเบิ้งท้นาน้ำเขาหูอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอีกนพี่น้องเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับไปบ bon, อนเขาแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปบอน นำเข้าหูนั่นเองพี่น้องเลยนำวันนี้ก็คือนำเข้าหูพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวันนี้ะจะลงุงพาพี่น้องลงไปอีกบ่อน,นึงก็คือนำอ้อหูพี่น้องนั่งจังที่ว่าเาบิ้งนำ้ำเข้าหูเลยเดี๋ยวก็จะไปเบิ้งน้ำอ้อ,อหูพี่น้องเพาหาักามีทีมงานและได้คนนี้เดินทางเข้าไปทำตัวนี้เราลงไปซอสทางนั้นก็นือว่าทางนี้เบื้อนึ่งในผิวหนองเลยแต่ว่าหาัวก,กาไปพี่น้องเลยหัวก,กาไปเพราะว่าทีมงานหอวน้อยเหมือนกับไอ้เพื่อนสองคน เลี้ยงเขาก็เป็นคนประกาศได้พี่น้องเลยยานความมือเข้าไปใหนทั้งมีน้ำเลยพี่น้องเลยหลงนำ้วยไปงามขนาดเลยประกาศงามขนาดเลยพี่น้องเลยทั้งอย่างนี้นะยังนิดนิดพี่น้องเลยทั้งเต่มเมื่อกี้ผ่านไปอย่างนี้ทั้งเรื่องอะไรนี้พี่น้องทางนี้โซล่ามีแต่เป็นทั้งไล่ได้พี่น้องเลยเป็นทั้งเขาไปเบิ้งเดียพี่น้องผ่านไปส่งทั้ไปเลยพี่น้องเลย เดีย๋ยวจะพาไปท่องไปทางแต่ฝนทางแต่ฝนยังมีทับยิ่งได้พี่น้องยังมีทับทางแต่อีกเพิ่งผ้าบอลนี่ก็นนะมีแต่ผ้าสุ้งๆได้พี่น้องเลยผ้าสุ้งซันผูกผ้าอมหอบตามหลบระยะทางการเดินทางเลยพี่น้องเลย อิ day, ่มแล้วก็ไปเขาเบิ้งทำอันนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวจัดติดตามไปต่อเบิ้องกำกันมาเป็นเพื่อไปลองเลยเดี๋ยวติดตามให้กำลังใจเป็นกันทั่น้องเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในมืองนะแหรับมื่อกี้นั้นสบายดี